สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนคะกำลังเตรียมอาหารเช้าค่ะ สำหรับสองคน บ้านเราจะไม่ค่อย นิยมออกไป กินอาหารนอกบ้านนะคะ คือบ้านเราประหยัดอะเนาะว่าก็ว่าเถอะ <laughs> ก็คือมื้อเย็นก็กินบ้าน มื้อเช้าก็กินที่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปนอกบ้านกับเขานะ ก็นานๆทีก็จะไปบ้างตามโอกาสนะคะ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็คือกิน ทำกินเองที่บ้าน แต่ก็จะพยายามหา เอ่อ ที่มันเป็นประโยชน์หน่อย อย่างวันนี้ อย่างวันนี้ก็จะมีผลไม้ค่อนข้างครบค่ะ วันนี้โชคดี ก็ครบบ้าง ไม่ครบบ้าง แต่ว่าก็จะพยายามหา เอาช้อนคว้านน่าจะดีกว่าค่ะ โอเค พอละ อะโวคาโดนี้กินกับขนมปังดีมากๆเลยค่ะ แทนเนยนะ ถ้าคนไม่ชอบกินเนย คือ เป็นคนไม่ชอบกินเนยนะคะ ก็เลย หัดกินอะโวคาโด เมื่อก่อนอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ชอบกินหรอก ลองกินใหม่ๆก็ไม่ชอบ กินกินไปมาก็คุ้นชิน วันนี้ มีแซลมอนด้วยนะคะ ก็ไม่ได้กินทุกวันนะแซลมอนก็แล้วแต่โอกาส แล้วแต่จังหวะ หอมใหญ่นี่ก็เอาไว้กินแก้ม แตงกวาหอมใหญ่กินแก้มกับ แซลมอนก็โอเคอยู่แก้เลี่ยนเนาะ เพิ่มรสชาติ ส่วนอันนี้อาหารคุณสามีมัน มันคืออะไร มันเหมือน จะว่าแหนมก็ไม่ แต่มันไม่เปรี้ยวเนาะ เขาก็เป็นหมูบดใส่ เครื่องเทศใส่พริกไทยเกลืออะไรของเขานะคะ ประมาณนี้ ส่วนวันนี้เราก็มีไข่ต้มด้วยค่ะ ไข่ต้มนี่ก็กลางๆ คือต้มห้านาทีกำลังดีค่ะ อันนี้เนย อันนี้อีกค่ะ ชอบมากเลย อันนี้กินกับ เป็นอะไรเนี่ย มะกอกดองทรงเครื่องกับกระเทียม แล้วก็ พริก พริกเหลืองแดงที่นี่เขาเรียกเพปโปโรนีนะคะ นั่นแหละ อร่อยมากๆ ดูสิ อันนี้ ส่วนเดี๋ยวเพิ่มเติมมะกอกดำไปหน่อย มะกอกนี่ก็ ส่วนนี้ก็เป็นเพปโปโรนีหวานค่ะ อันนี้ก็อร่อยมากๆ เขา เขาทำอะไรอ่ะ เขาดองกับ น้ำมันมะกอก เขาทำอะไรก็ไม่รู้แหละ ของคนตุรกีนะคะ อันนี้อาหารจานนี้เป็น ซื้อมาจากร้านตุตุรกีค่ะ ปาปริก้ายัดไส้ชีส ส่วนอันนี้กุ้งคลุกกระเทียมแล้วก็เครื่องเทศของที่ของคนตุรกีเขาค่ะ ก็จะเตรียมแค่นี้ค่ะสำหรับสองคนเนาะ ก็หมดบ้างไม่หมดบ้างแต่ ขนมปังวันนี้ เป็นโฮลวีตนะคะตัวนี้ แล้วก็ส่วนนี้น่าจะเป็นขนมปังขาวอันนี้เดียวแค่นี้ค่ะก็อิ่มแล้ว เพราะว่ามันก็ไม่ได้กินได้เยอะเหมือนกินข้าวบ้านเราเนาะ แต่ก็ต้องพยายามกินให้มัน หลากหลายค่ะ หลากหลาย เพราะว่ามื้อเช้าก็อยากจะกินแบบ เป็น ยุโรปเนาะ กินเหมือนเหมือนกันสักมื้อสองมื้อ แล้วมื้อกลางวันก็กินแบบแซ่บๆของเราคนเดียว สามีไม่กินมื้อกลางวันก็เลยพยายาม เราก็พยายามจะ ปรับเข้าหาเขาด้วยการ หัดกินขนมปังนะคะ เมื่อก่อนก็กินไม่ได้หรอกไม่ชอบเลย เดี๋ยวนี้ก็โอเค ถ้ามีเครื่องเคียงดีๆ อย่างน้ำ มะกอกดองเนี้ย อันนี้กินกับขนมปังอร่อย แล้วก็มีอะโวคาโดนี่ก็โอเคอยู่ได้ละ แค่นี้ค่ะ ส่วนไข่ต้มทำไมสามฟอง เพราะว่าคุณสามีกินสองฟอง โอเคนี่แหละค่ะ อาหารเช้าของเราสองคนเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ที่หันมากินเนี่ย ไอ้ตระกูลเบอร์รี่เยอะๆเนี่ยก็คือ มันช่วย เรื่องของต้านอนุมูลอิสระด้วยเนาะ ก็ฟังฟังเข้ามาก็พยายามทำเท่าที่ทำได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอตัวไป เสิร์ฟมื้อเช้าก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ